ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ไร่ย่าแย้มนะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อู้เต็นท์พี่เขานี่สุดยอดมากครับ นี่มาแต่เมื่อวานนะครับ นี่เต็นท์เต็นท์ผมนะครับ โอ้บรรยากาศนะครับ กางเต็นท์ คนมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ ด้านล่างน่าจะเป็นแพนะครับ เต็นท์ก็ คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ริม หน้าผาเลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับ ห้องน้ำก็ สะอาดใช้ได้นะ นี่ก็จะมีเป็นบ้านพักนะครับ บ้านพักเป็นหลังก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หกร้อยถึงหนึ่งพันบาท นี่ห้องน้ำ ย่าแย้ม นางแย้มพันธวงศ์อ๋อนี่เจ้าของ สวัสดีครับ
ครับผม จ้าตามไปเลยลูก
ครับผม อ๋อนี่มาน้ำตก อืม ไหลไปนู่นนะครับ ระวังมะพร้าวหล่นโอ้มีมะพร้าวด้วย อ๋อ นี่ครับน้ำ มีคนมาเล่นด้วย
เดี๋ยวเล่นไปขนาดนี้แล้วบ่ายไปไปเล่นอีกไหมเนี่ย
ได้นะถ้าร้อนร้อนก็อยากมาก็มา
หนูจะออกวิดีโอ
อู้ลึกมาก
เขาเขาเรียกผิดเลยอ่ะ
โอ้ นี่มีจุดกางเต็นท์ด้วยครับ มีคนเดียวเลย <laughs> สวัสดีครับผม อืมโอ้ตรงนี้ ตรงนี้วิวดีมาก ทำไมต้องอยู่คนเดียวพี่ ทำไมต้องอยู่คนเดียว
เพิ่งออกไปเมื่อกี้ไง
อ๋อมีเยอะอ่ะเมื่อคืน อืมบรรยากาศนะครับ ต้นหมาก เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแยกนะครับ ชายหญิงนะครับ ด้านนี้ก็เป็น มีเป็นหลังให้เช่านะครับ อยู่ในไร่มะขามหวาน โอ้โห ไหว <laughs> ชิบหายตกใจหมด
ตีเลย
เพิ่งได้ยินเสียงวันนี้นะ เพราะว่ามันไม่ร้อง
โอ้โห นิดเดียวอยู่ อื้อหือ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ เต็นท์นี่ใหญ่มากเลย อื้อหือ อืม ถ้าเมามีร่วงนะครับ ตรงนี้สูงมาก ดูครับ บรรยากาศ โอเคครับ สวัสดีครับ